ค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อตาบอีกคือเก่าค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะพ่อตาบให้52เนาะ ให้ 52
ให้ 52พ่อให้ 52ออก 51มันก็สุยแปดแต้มเดียว
ออก51เนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะ สุย51นี่คุณพ่อให้มา หลายคลิปอยู่เด้คุณพ่อ
หลายเบิดปีเบิดศาสตร์
ค่ะ แต่ว่าบัดมาออกบ่ได้ซ้ำเนาะคุณพ่อ
ออกบ่ได้มาเผลอวีกเดียวเผลองวดเดียว
ค่ะเพ้อวีคเดียวค่ะท่านผู้ชมแต่เสียดายเนาะค่ะ
แม่ น่าเสียดาย
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ปีใหม่เอาใหม่เนาะคุณพ่อเนาะค่ะคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันแล้วว่าซั่นฝันได้จักมื้อคะคุณพ่อ
แม่น ว้ายพ่อก็มาเข้าฝันเมื่อคืนวานเมื่อคืนวานก็บ่ชัดเจนแต่ว่าเมื่อคืนแล้วมันชัด
ค่ะ ฝันแนวใดคุณพ่อ
เมื่อคืนนี่ฝันจังซี่พ่อฝันจังซี่
ค่ะ
ฝันมันไปกับหมู่สองคน
ค่ะ
ไปนี่ขึ้นไปถึงภูถึงเขาว่าสิไปหาปูหาปลา
อืม
หากินหาอยากนี่ล่ะ
ค่ะ
คาดว่า พอไปฮอดเครื่องทางตีนภูเขาแล้วมันไปเห็นผู้เฒ่านั่ง อันผู้เฒ่าแล้วก็นั่งอุ้มแมวอยู่สองตัว
อืม
คล้ายๆผู้เฒ่าแล้วนั่งอยู่ตามคมไม้คมไหลหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
เราเลยถามพอ
อืม
ว่าพ่อใหญ่สิไปหยังเฒ่าเลยถามว่าพ่อใหญ่สิไปหยังสองคนไปหยังโอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยผมสิไปหากินหาอยากหาใส่เบ็ดใส่หม้อหาปูหาปลาพอว่า
ค่ะ
บัดนี้ท้ายสุดเราก็เลยว่าห้วย คันพ่อสิไปหากินหาอยากเนี่ยเอาแมวมือนำแน่เฒ่าว่า
อืม
แมวน้อยสองตัวนี่แหมเอาไปเลี้ยงแน่เฒ่าว่า
อืม
บัดนี้พ่อคือจังอุ้มเอาอยู่ได
ค่ะ
อุ้มเอาบัดนี้อุ้มเอาแล้วนั่น ก็ให้ไอ้ไว้หรือเปล่าหรือบ่ได้ให้หรือจังไดนี่ล่ะอุ้มเอาเต็มมือเลยแหละแมว
อืม
น้อยๆห้องแงวๆอยู่ลูกมัน
ค่ะ
ลูกแมว
ลูกแมว
แม่ใหญ่เราก็คนเฒ่าแล้วก็นั่งอยู่นั่นล่ะ เอาไปเด้อเราว่าเอาไปกันแบ่งกันเด้อเอาไปเลี้ยงเฒ่าว่า
อืม
ก็จันก็เอามาแม่ใหญ่ ข่อยเอาไปเลี้ยงว่าข่อยสิไปหากินหาอย่างถึงเขาถึงผู้ก็สิบ่ได้มาง่ายดอก หรือจังได๋นี่ล่ะมันสิบ่ลักหนีบ่คาดว่าคือจังพ่อก็ได้อุ้มเอาใส่ กระเป๋าผ้ายแม่
อืม
มันก็ห้องแง้วเหงาแง้วเหงาพอมันห้องไปห้องมาบัดแม่ใหญ่เพิ่นหายหนีจักหายไปทางใด
ค่ะ
เราย่างไปทางเฮือนหรือเราย่างไปไสล่ะหรือย่างไปต้นไม้ต้นไหนก็บ่ฮู้ล่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาให้สัตว์สาวาสิ่งบ่พ่อก็ขึ้นไปขึ้นมา
ค่ะ
แล้วบัดนี้พ่อก็ขึ้นรถขี่ไปกับพ่อใหญ่ไหวขี่ไปกับหมู่
อืม
ไปฮอดบัดนี้ก็เลยมันก็เลย รู้สึกว่ามัน มืดมันค่ำเลยกลับมา
อืม
ฝนมันก็ตกหนักคาดว่าอ้าวยามแลงฝนคือตกซะน้อไปลูกพี่ครับเมื่อแล้วฝนตกแล้วมันว่าซั่นพอหรือพากันกลับมา
ค่ะ
แม่ยังติดมาอยู่ดี
อืม
แมวยังมานำคือเก่า
ค่ะ
ฮอดเฮือนพี่ได้แมวก็ได้ แต่ว่าบัดนี้พ่อเดินๆมาของเมืองมาแมวมันก็เสียจะไปทางไหนแล้ว
อืม
แมวมันก็ไปหาตามเหรียญตามเฮือนตามซ่านหาหลานหนูจะไปทางแมวเสียเพราะแมวบัดนี้แต่ว่าพ่อได้อุ้มมาเต็มมือ
ค่ะ อืม
มันก็มีซ้ำนั้น
ฝันส่ำนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็บ่สั่นบ่ยาว
ในความฝันนี่คุณพ่อได้ขี่มอไซค์นำบ่คะ
ขี่แล้วคันเก่าพอนี่แล้ว
มอเตอร์ไซค์เจ้าของ
มอเตอร์ไซค์เจ้าของก็ครับ
อืม
มุ่งหน้าไปถึงเขาก็สิไปหาปลา
ค่ะ
แต่มันไปหอดกลางทางนั้นไปเจอผู้เฒ่าเลี้ยงแมว
ค่ะ
อุ้มแมวอยู่ก็อุ้มแล้วก็อุ้มคืออุ้มหมาหน่อยนี่ล่ะ
อืม
ถ้าก็ว่าเราก็ถามว่าสิไปไสไปโน่นไปนี่เราก็เลยเอาแมวให้มาเลี้ยงเอาแมวมือนำแหน่เอาไปเลี้ยงแหน่เราว่า
ค่ะ ค่ะ
พอก็อุ้มเอากับมือแล้ว
ค่ะ
คาดว่า
บ้านนี้เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เด้คุณพ่อ
ห้วยห้องพรมันก็มีหาหนึ่งคือเก่านั่นแหล้ว
ตัวใดน้อ ทะเบียนมอเตอร์ไซค์51คือเก่า
หรือมันออกหรือจะเป็น15อิหยังก็ได้
แต่ว่าเลขสามตัวทะเบียนมอเตอร์ไซค์จำได้บ่
515
515เนาะค่ะ
แม่น
เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เพราะว่าคุณพ่อได้ขี่มันเนาะ
แม่น
ค่ะ บ้านนี้ถ้าให้ตีจากฝันบัดนี้คุณพ่อสิตีให้ตัวใด
ห้วย
ผู้เฒ่าอุ้มแมว
ผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่าก็เก่าซะแล้วผู้เฒ่าก็เก่า
ค่ะ
บาดนี้แมวมันก็เป็น4นะ พอว่าคาดว่ามันจะก็ต้อง 4 4นี่มันก็คันผู้เฒ่าคันว่าสิเอาเป็นพอแต่ผู้เฒ่าเพิ่นนั่งอยู่มันก็ต่ำเกินหลังนั่งน่ะก็จะเป็นเลขล่างก็น่าจะเป็น94หรือ 49ถ้าเป็นเลขโตถ้าเป็นเลข3โตก็194หรือว่า491เป็นสั่นแล้วถ้าเป็น3โตบน
ค่ะ ค่ะ อืม 194
194ถ้าเป็นเลขบนถ้าเป็นเลขล่างก็
อืม
ง่ายๆเลยล่ะ1441คักๆเพราะผู้เฒ่านั่งต่ำๆแหม
อืม
แมวมันก็น้ำ4สัตว์เป็นน้ำ4
ค่ะบัดนี้หนึ่งมาแต่ไสคุณพ่อ
หนึ่งนี่บ่หนึ่งนี่คาดว่าพอนี่มันมักของเก่านี่แหละ
แมวน้อยบ่คะ
มันเป็นแมวหน่อยๆลูกแมวนี่มันน่าจะเป็นหนึ่งก็ได้
แมวลูกแมวน่าจะเป็นหนึ่งเนาะ
เพราะมันเป็นหนึ่งไม่หนึ่งก็สี่ไม่สี่ก็หนึ่งมันน่าจะเป็น
ถ้าเว้าถึง ค่ะ ค่ะ
149ถ้าเป็นเลขบนถ้าเป็นเลขล่างก็1441 แหละใกล้ๆละ
อืม ค่ะ
หรือว่าสินำทะเบียนพอนี่ ก็มีส่วนคือกันเพราะว่าขี่รถพอคันเก่า
อืมค่ะ
อาจจะเป็น51ตัวเก่า
ค่ะ
ก็สามารถเป็นไปได้
ก็บ่แน่เนาะค่ะ อาจสิเป็น942ก็เป็นไปได้เนาะ
บ่แน่ 942ก็ได้
ค่ะ เพราะว่าแมวสองตัว
แมวสองตัว
ค่ะ ผู้เฒ่าอุ้มแมวสองตัวเนาะค่ะ
ผู้เฒ่า แต่ผู้เฒ่าเก่าชัดๆเลย
ค่ะ
วันนี้แมวสองตัว
อืม
มันก็น่าจะเป็น192บ่หรือจังได
ค่ะ อาจจะเป็น192หรือ194คือคุณพ่อว่าเนาะ
194ก็ได้
ค่ะก็ไปตัดกลับหมุนเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่ห้าวตัดกัดหมุนไปหมุนมา
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อให้แนวทางมาอยู่ในนี้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดเขียนแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน แคปตัวเลขอีกเทื่อนึงเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีแล้วพอกับบ่มีแล้วพอกับฝันสั่นๆซ้ำนี่ล่ะลูกเอ้ย
ค่ะ มีซ้ำนี่เนาะ
ฝันซ้ำนี่ล่ะฝันสั่นงามๆเลยล่ะ
ค่ะ เหลือโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาตามคุณพ่ออีกเทื่อนึงเนาะ ให้คุณพ่อฝันอีกรอบก่อนค่ะ
แม่น
แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะของงวดนี้ค่ะ
คลิปแรกคลิปแรกคลิปแรก
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับ พ่อตาบสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 17 มกราคม68 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่า เพิ่นสิขึ้นภูเพิ่นว่าค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นภูเนาะค่ะ ไปหาปลาเทิงภูเพิ่นว่าไปกับหมู่เพิ่นสองคนเพิ่นว่าในความฝัน พอไปแล้วบ่ทันฮอดภูซ้ำเพิ่นว่ากำลังฮอดครึ่งทางเนาะค่ะ ไปพ้อผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่งอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่นว่า แต่ว่าอุ้มแมวสองตัวเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่านั่งอุ้มแมวสองตัวอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นแล้วผู้เฒ่านี่ก็บอกให้พ่อตาบนี่ เอาแมวนี่ไปเลี้ยงนำแน่เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ พ่อตาบนี่ก็ได้เอาเพิ่นว่าอุ้มเอากับหมู่เพิ่นเนาะค่ะ อุ้มเอากลับบ้านมาเพิ่นว่าค่ะ เอามาไว้บ้านเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ แนวทางพ่อตาบให้มาเนาะค่ะ515นี่เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ส่วน192นี่เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่า แมวนี่เป็นแมวน้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็น1เนาะค่ะ9นี่ตีมาจากผู้เฒ่าเพิ่นว่า2นี่ตีมาจากแมว2ตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น192เนาะค่ะเลข3ตัวตีจากฝันค่ะ แล้วก็942เนาะค่ะ9นี่ตีมาจากผู้เฒ่าเพิ่นว่า4นี่เพิ่นตีมาจากแมวเพิ่นว่าแมวจังได๋ก็น้ำ4เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็2นี่แมว2ตัวเพิ่นว่าเป็น942เพิ่นว่าค่ะเลข3ตัวตีจากฝัน แล้วก็491เนาะค่ะ4นี่ตีมาจากแมวเพิ่นว่าแมวนี่จังได๋ก็น้ำ4เพิ่นว่าค่ะเพราะว่าแมว4ขาเนาะค่ะ9นี่ตีมาจากผู้เฒ่าเพิ่นว่า1นี่ตีมาจากแมวน้อยเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็น491เนาะค่ะเลข3ตัวตีจากฝัน แล้วก็14เพิ่นว่า2ตัวตัดออกมาเนาะค่ะมัก14เพิ่นว่าค่ะ52นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่52เพิ่นว่าค่ะเฮือนเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าได้เอาแมวกลับมาเฮือนนำเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อตาบค่ะในงวดวันที่17มกราคม68นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำด้วยค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ